ที่สุดก็คือการที่เรา ได้ร่วมกันทำงาน ได้ร่วมกันแสดงออก ได้ร่วมกันรับผิดชอบในส่วนที่ตนเองได้รับมอบหมายโรงเรียน ได้ให้ความสำคัญ กับตัวนักเรียนเป็นอย่างมาก พยายามจะหาวิธีการสนับสนุน ให้นักเรียน ได้แสดงออกอย่างเต็มศักยภาพ ซึ่งวันนี้เลยพวกเรา และสุดท้ายต้องขอขอบคุณ ทางคณะครูอาจารย์ที่เป็นที่ปรึกษาที่ดีเสียสละ ทั้งแรงกายก่อนการแข่งขัน ขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนทุกท่าน ขอให้การกีฬาของโรงเรียนขลุงรัชดาภิเษก จงเป็นไปด้วยความเจริญก้าวหน้า บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอปิด การแข่งขันทุ่งขดทรายเกมครั้งที่สามสิบหกในบัดนี้ครับสวัสดีครับ
จับมือกันไว้ครับ ที่นะครับยังยืนอยู่กับที่นะครับ